ออกกำลังกาย แล้วก็หน้าอกเราอะค่ะเล็กลง
อา เราลดน้ำหนักใช่ไหมอะครับพอน้ำหนักลดมันก็ดูแบบตัวผอมลงแล้วก็นมก็หายไปด้วย
ใช่ค่ะลดน้ำหนัก เล็กลงผอมลง ขนาด สอง ข้างที่ว่าไซซ์มันต่างกันน่ะค่ะ มัน
อ
ครับ
เห็นชัดเจนขึ้นด้วยความที่ว่าหน้าอกไม่เท่ากัน
ืม
เวลาใส่ชุดชั้นในอีกข้างหนึ่งมันก็จะแบบเปิดออก บางทีเราก้มมันก็จะ จะเห็นข้างในด้วย อย่างเงี้ยค่ะ
อื
แต่พอตอนนี้เราหน้าอกเท่ากัน
ม
เวลาเราก้มหรืออะไร มันก็แบบดูแบบไม่น่าเกลียด ไม่เห็นแบบ
อืม
ข ข้างในเยอะ
อา แล้วก็ที่สำคัญก็คือ เออ สวย ไม่ได้โป๊จนเกินไป แล้วก็พอดีตัว
ใช่ค่ะ
ปลอดภัยในระยะยาว
ด้านขวาเนี่ยกระดูกบุ๋มลงไป
อืม
อ่า เรียกว่ากระดูกอกบุ๋มอะครับเราก็ต้องใส่ให้มันไม่เท่ากัน
อา
หรือว่าเติมไขมันเป็นเทคนิคไฮบริดมันถึงจะเท่ากันได้มากขึ้นนะครับ
อืม
ตอนแรกไม่ทราบเลยว่าตัวเองอะเป็นแบบว่ากระดูกอกบุ๋มแต่พอมาเจอคุณหมอถึงรู้ว่าตัวเองมีปัญหา
อืม
ถ้ากระดูกอกบุ๋มเนี่ยนมมันจะไหลเข้ามาหากันตรงกลางได้ง่ายนะครับ
ค่ะ
ยิ่งถ้าอยากจะใช้ Motiva แล้วเนี่ยจะใส่ใหญ่ไม่ได้เลยถ้าอกบุ๋มนะครับ
อืม
มันจะไหลเข้ามาลูกเดียวกันเลย โจทย์ของคุณฝ้ายบอกว่าพอดีตัวพอ
อืม
อ่าให้แบบว่าธรรมชาติเนียนมันไม่ได้ทำเลยอะไรอย่างเงี้ยเออใครมาดูไม่รู้อย่างเงี้ยเนี่ย
อา
Motiva เนี่ยตอบโจทย์ครับถ้าต้องการใหญ่มาตั้งแต่แรกเขาบอกหมอเลยจะได้วัดส่งพุ่งส่งเอ็กซ์ตร้าให้ตั้งแต่แรก
อืม อืม
สองร้อยห้าสิบ
คือ
ซีซีก็มาตรฐานแล้วแหละตอนนี้ก็ถือว่าพอดีตัวสำหรับคนตัวเล็กอยู่แล้วนะครับ
อืม ค่ะ
ก็รู้สึกแต่งตัวง่ายขึ้นค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะคุณฝ้ายเป็นพยาบาลใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะพยาบาลค่ะ
ดูในส่วนของอะไรเอ่ย?
Anti Aging ค่ะ เสริมซิลิโคนน่ะค่ะ ของ Motiva ค่ะ ร้อยเก้าสิบ กับ สองห้าห้า ค่ะ แล้วก็มีซีสต์ด้วย
อืม
ต่างไซส์ใช่ไหมต่างไซส์เป็นยังไงทำไมต้องต่างไซส์ขนาดนั้นอ่าแล้วก็อีกอันหนึ่งคือเป็นซีสต์โอ้จะเสริมได้ไหม
อืม ใช่ ใช่
ก็เหตุผลที่เสริมหน้าอกที่ Dreamclinic นะคะ ก็คือ อ่า ออกกำลังกาย แล้วก็เหมือน
อ่า
อ่า หน้าอกเราอะค่ะมันเล็กลง
เราลดน้ำหนักใช่ไหมอะครับพอน้ำหนักลดมันก็ดูแบบตัวผอมลงแล้วก็นมก็หายไปด้วย
ใช่ค่ะลดน้ำหนัก เล็กลงผอมลง นมก็หายไป แล้วที่ ที่ชัดเจนยิ่งขึ้น ก็คือขนาดอะค่ะ ขนาด สอง ข้างที่ว่าไซซ์มันต่างกันน่ะค่ะ
อ
ครับ
มันเห็นชัดเจนขึ้น
ืม
อ๋อเออนี่เห็นชัดเจนเลยนะครับเนี่ย
ค่ะ
ดูรูปก่อนเนี่ยก็จะเห็นว่าด้านขวาเนี่ยนี่นี่ด้านนี้เนาะกระดูกบุ๋มลงไป
อืม
อ่าเรียกว่ากระดูกอกบุ๋มอะครับก็คราวนี้ก็จะทำให้วัดซิลิโคนค่อนข้างยากนิดนึงอ่าเราก็ต้องใส่ให้มันไม่เท่ากันหรือว่าเติมไขมันเป็นเทคนิคไฮบริดมันถึงจะเท่ากันได้มากขึ้นนะครับ
อา อืม ปัญหาหน้าอกที่เรา นอกจากการที่เราออกกำลังกายแล้วมันเล็กลงเนี่ย เรารู้ไหมว่าความไม่เท่ากันที่คุณหมอบอกเนี่ย
อ๋อ ตอนแรกไม่ทราบเลยว่าตัวเองอะเป็นแบบว่ากระดูกอกบุ๋ม คิดว่ามันน่าจะแบบว่าเหมือน
อืม
เหมือนคนทั่วไปอะค่ะ ที่แบบว่าเล็ก
อืม
เล็กใหญ่ไม่เท่ากัน แต่พอมาเจอคุณหมอก็แบบว่าถึงรู้ว่าตัวเองมีปัญหา
อืม
ค่ะ
อืม
อืม
โดยสิ่งตรงเนี้ยคุณหมอวัดจากอะไรคะ?
ต้องมีการปรับเหรอ
ต้องตรวจนะครับ ตรวจว่ามา
อืม
มาตรวจร่างกาย ตรวจกับหมอเนี่ยแหละครับ เพราะว่า
อืม
บางทีถ้าไม่ใช่ศัลยแพทย์ บางทีเขาก็จะตรวจไม่เจออะ เออ ก็จะยัดไซซ์เท่ากันไป
อา
พอเลือกซิลิโคนไซส์เท่ากัน นมมันจะต่างกันชัดเจนมากขึ้น ก็ต้องให้หมอที่เชี่ยวชาญน่ะวัดจริงๆอะนะครับ อย่างของคุณฝ้ายเนี่ย
อา
ข้างหนึ่งคือ สองร้อยห้าสิบห้า ที่วัดได้ข้างที่บุ๋มเนาะ เราใส่ไป ส่วนอีกข้างหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องใส่ให้มันเล็กลง
ค่ะ
มันเหลือแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ซีซี
อื
ซึ่งเป็นรุ่นอีกรุ่นหนึ่งอะรุ่นพิเศษเลยที่ต้องสั่งมาพิเศษ
ม
คือรุ่นเดมิอะนะครับ
ค่ะ
หลายๆคนก็บอกว่าโอ้มันเล็กจัง
เออ
หนึ่งร้อยเก้าสิบเอง
ใช่
แต่จริงๆเราไม่ได้ใส่ใส่ให้เพื่อมันจะให้มันใหญ่อะ เราใส่เพื่อมันให้มัน
อืม
balance กันให้มันดูเท่ากันเนาะ
อื
เพราะฉะนั้นหลังทำมาก็จะเห็นว่าเท่ากันเลยนะครับ
ม
ดูรูปหน้าตรง
อืม เดี๋ยวขอดูมุมหน้าตรงนะคะ
อ่า
ก็ถ้าเพื่อนๆสังเกตเนี่ยมองด้านซ้าย เดี๋ยวเราแอนนี่จะอินเสิร์ตให้ดูชัดๆว่าเหมือนถ้าดูจริงๆด้านซ้ายคือกระกระดูกจะดูไม่เท่ากันแบบชัดเจนเลย
กระดูกจะเล็กลงไปด้วย กล้ามเนื้อด้านซ้ายก็จะเล็กลงไปด้วยนะครับ
อืม ค่ะ เนาะ แล้วพอด้านขวาก็คือ อันเนี้ยคือซิลิโคนที่ออกมาสองไซส์ไม่เท่ากัน
ใช่ สองโปรไฟล์เลย
อืม
ความนูนไม่เท่ากันด้วยเพราะฉะนั้นต้องวัดให้ดีนะ
อืม
วัดไม่ดีมันจะออกล้นออกข้าง ไอ้ข้างใหญ่เนี่ยนะ ถ้า
อืม
มันมักจะล้นออกข้างเกินไปด้วยนะครับอืม
ค่ะ งั้นถามคุณฝ้ายแล้วกันว่า ตอนที่ปรึกษาเสร็จ เราได้ลองไซส์อะไรกับคุณหมอยังไงบ้าง
ได้ลองค่ะ คุณหมอก็จะมี อ่า ซิลิโคนน่ะค่ะ แล้วก็จะเป็นซัปพอร์ต
อืม
แล้วก็ให้เราใส่
เป็น ซิลิโคนตัวรองอย่างเงี้ยเนาะ
อืม อืม
ตัวรอง
มันก็มันจะไม่ได้เหมือนซิลิโคนที่เราใส่จริงๆ มันจะเป็นแบบรูปหยดน้ำอ่ะ
อ่าฮะ
มันจะเป็น
อ่า
เป็นแผ่นนะ เป็นแผ่นรองซิลิโคนนะครับ
อืม
มันจะเป็นแผ่นที่จะทบๆๆ เราก็ใส่ลงไปในบราอย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะ
อ่า ก็จะวัดไซส์ที่แตกต่างกันได้เป๊ะนะครับ
อืม
ก็จะทำให้นมเท่ากันได้มากที่สุด
ค่ะ
แล้วเราก็ส่องในหน้ากระจกแหละว่าพอใจหรือยังไซส์เท่านี้เท่ากันหรือยังอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ก็มีประโยชน์มากเลยนะครับ การได้มาใช้ตัวรองเนี่ย
อืม อ่าแล้ว
บางทีก็บางคนก็จะใช้คอมพิวเตอร์ใช้ในการจำลองรูปนะ
อ๋อ
แต่ก็ก็เห็นก็ไม่ค่อยเห็นต่างอะ
ค่ะ
สู้เราลองแล้วก็ใส่ชุดแล้วก็ดูในกระจกเองเนี่ย
อืม ค่ะ
เนี่ยเห็นเข้าใจมากกว่านะครับ
อืม ซึ่งพอเราพอคุณฝ้ายได้ลอง ทำไมถึงอ่ะตัดสินใจเป็นรุ่นนี้หรือเราค่ะ
ก็ ก็เสียใจนิดหนึ่งอะค่ะ แต่พอคุณหมอพูดถึงแบบผลเสียที่จะตามมาค่ะ อย่างพวกนมแฝด
อืม
อะไรเงี้ย เราก็กลัว เราก็อยากแบบว่าทำครั้งเดียวแล้วก็จบ ไม่อยากจะแก้
อืม
ใช่ เพราะว่าถ้ากระดูกอกบุ๋มเนี่ยนมมันจะไหลเข้ามาหากันตรงกลางได้ง่ายอะครับ
อืม ค่ะ
ยิ่งถ้าต้องเราอ่าอยากจะใช้ Motiva แล้วเนี่ยมันจะใส่ใหญ่ไม่ได้เลยถ้าอกบุ๋มนะครับ
อืม
มันจะไหลเข้ามาลูกเดียวกันเลย แล้วไหลไม่เท่ากันด้วย
อืม
ถ้าหน้าอกเราไม่เท่ากันเนาะ
อ่าไหนดูแบบเนี้ยก่อนหลัง
อ่า
คือถามว่ามันดูเปลี่ยนไหมมันก็เปลี่ยนนะ
เปลี่ยนค่ะ
อ่า ถ้าใครที่บอกว่าจะเสริมเล็กแล้วจะเสริมไปทำไมแต่จริงๆพอทำมามันก็เปลี่ยนแปลงได้อย่างชัดเจน อันนี้กี่เดือนแล้วนะคะ
สอง เดือนครึ่งค่ะ
สองเดือนครึ่งเนาะที่เราไลฟ์กันอยู่ตอนนี้
โอ้
แล้วก็ดูการแต่งตัวอะไรก็ดูเหมือนคนที่มีหน้าอกแบบ เป็นธรรมชาติ
คือ Motiva เขาจะเน้นความนิ่มเป็นธรรมชาติอย่างเงี้ยแหละครับ
อืม
ไม่ได้ใหญ่มากเนาะถ้าต้องการใหญ่มาตั้งแต่แรกเขาบอกหมอเลยจะได้วัดทรงพุ่งทรงเอ็กซ์ตร้าให้ตั้งแต่แรก
อืม อืม
มันก็จะขึ้นมาเป็น
อืม
สองร้อยแปดสิบ ซีซี อย่างเงี้ยนะครับ
อื
แต่ว่าโจทย์ของคุณฝ้ายบอกว่าพอดีตัวพอ
ม อืม
อ่า ให้แบบว่าธรรมชาติดูเหมือนไม่เนียนมันไม่ได้ทำเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออใครมาดูไม่รู้อย่างเงี้ย ใน Motiva เนี่ยตอบโจทย์ครับ
คุณฝ้ายแบบติ๊กอะไรมาบ้างตอนก่อนที่เราตัดสินใจจะเสริมหน้าอก
ดูคุณหมอค่ะ พอเราได้อะคุณหมอปุ๊บ มี แพลน ที่เราจะทำกับคุณหมอทรงยศ เราก็ไปดู search ดูในกูเกิล ดูแพทยสภาค่ะ
อืม
แล้วก็ดูพวกเคสหลุด
อืม
ดูรีวิวต่างๆค่ะ
อืม
แล้วก็ดูแบบว่าถามเพื่อนที่เขาเคยทำที่
อืม
Dreamclinic อะค่ะ
มีเพื่อนที่เคยทำด้วย
อ๋อ
มีค่ะ
เพื่อนพยาบาลเนี่ยนะครับ
พยาบาลค่ะ
อ๋อ ครับ ก็มีพยาบาลมาทำที่นี่เยอะครับอืม
อืม อ่าก็คือเหมือนไปดูเคสเขาจริงๆอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วก็มี
ก็ดีที่สุดนะที่จะได้ไปดูของจริงอะ เพราะบางทีอะเราดูในเน็ตเนี่ย
อ่า
เขาก็แต่งตัวก็แบบดัน ๆ มาก็ดูสวยไปหมดนั่นแหละครับ
อ่าฮะ
แต่ว่าหลาย ๆ คนบอกว่าพอไปจับเข้าจริง ๆ แล้วมันแข็งเป็นก้อนพังผืด
อื
แต่ว่าการที่เราได้พูดคุยกับคนที่เคยเสริมจริง
ม
ๆ เนี่ย มันได้
อืม
ได้จับได้คุยกับความรู้สึกกับเขาเนี่ยมันดีที่สุดนะครับ
อ่ะ
อืม
โอเค งั้นมาต่อกันที่ประเด็นที่สองก็คือคุณฝ้ายก็หลังจากทำไปเรียบร้อยแล้ว เรามีการนัดตรวจกับคุณหมอติดตามยังไงบ้าง
ก็คุณหมอช่วงแรกคุณหมอก็จะนัด นัดถี่หน่อยค่ะ แล้วจากนั้นก็ทุกหนึ่ง
อืม
เดือน
ค่ะ
ค่ะ
ก็ตอนนี้ผ่านมาก็คือสองเดือน
สองเดือน
แต่ว่ามีปรากฏว่าบอกว่ามีพบเป็นซีสต์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
ก่อนเราทำ ใช่ไหมคะ เราคลำมันไม่เจอซีสต์อะไรเลย แต่พอทำไปสักเดือน
อื ม
เดือนนิด ๆ เราคลำดูพบว่ามันมีซีสต์อะค่ะ เป็นก้อนซีสต์
อื
ก็เลยมาปรึกษาคุณหมอ
ม อืม พอคนไข้รู้สึกว่ามันเป็นอย่างเงี้ย เราจะต้องมีการตรวจหรือการดูแลยังไงคะ
หมอก็ให้ไปอัลตราซาวนด์นั่นแหละครับคือบางทีเรายังไม่รู้หรอกว่ามันเป็นซีสต์หรือมันเป็นก้อนเนื้อ
อะไรอย่างงี้เนาะ อืม
เพราะซีสต์แปลว่าอะไรครับ ซีสต์มันแปลว่าถุงน้ำใช่ไหมถุงแล้วก็มีน้ำอยู่ข้างใน
อืม
แต่ว่าถ้าบางครั้งมัน มันเป็นก้อน เป็นก้อนเนื้อครับ เป็นก้อนเนื้อของ
เออ
เนื้อนมอย่างเงี้ย มันก็คนละแบบกันนะรักษาก็ไม่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ อ่า ซึ่งมันเป็นอันตรายไหม เอาจริงๆในในคนที่แบบว่าเกิดอะไรพวกเนี้ย มันเกิดจากการเสริมหน้าอกไหม
คือไม่ได้เกี่ยวกับการเสริมหน้าอก อา แต่ว่าถ้าซีสต์จริง ๆ เนี่ยมันก็เป็นตามรอบเดือนนั่นนะครับ ผู้หญิงอยู่ถึง
อืม
ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีซีสต์อยู่ในตัวของเราเองอยู่แล้ว
อืม
มันเป็นเหมือนกับรอบเดือนของเราเนี่ย
ค่ะ
มันก็
อืม
หลาย ๆ คนเนี่ยพอจะมีเมนส์มาก็จะปวดจะตึงเนี่ย
อ่า
ซีสต์ก็จะใหญ่ขึ้น พอหมดประจำเดือนมันก็เล็กลงมันเองเนี่ยเป็นปกติ
อืม อือหือ
หลาย ๆ คนก็อยู่กับมันไปจนหมดประจำเดือนเนี่ยมันก็ฝ่อไปหมด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องปกติ แต่บางครั้งเนี่ยถ้าเรายังไม่เสริมหน้าอกอะ มันยังไม่มีตัวอะไรไปดันให้มันมันออกมา
อื
เราก็เลยคลำอะไรไม่ได้นะครับ
ม อืม
ซี ซีสต์เนี่ยการรักษาจริง ๆ แล้วถ้าไม่ได้ใหญ่มาก ไม่ได้เจ็บมากเนี่ย หมอก็ให้แค่กินยาแก้ปวด แต่ว่าถ้ามันใหญ่ขึ้นมาก็อาจจะต้องมาตรวจดูอัลตราซาวด์ดู
ซึ่ง
หรือว่า ถ้าเจ็บก็ต้องเจาะ มันก็มีสามารถเจาะออกได้ แต่ว่าถ้าคนที่เสริมหน้าอกไปแล้วเนี่ย
เออ
การจะเจาะก็ต้องมีอัลตราซาวด์หมอที่เชี่ยวชาญในการดูแลเนาะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นหลังจากเสริมหน้าอกไปเนี่ย ถ้าจะมีเกิดปัญหาเรื่องก้อน หรือว่ามีความผิดปกติที่เต้านม
อืม
ก็อยากจะให้ไปศูนย์มะเร็งเต้านมใหญ่ๆเนี่ย เขาก็จะมีคุณหมอที่สามารถจะแมมโมแกรมหรืออัลตราซาวด์เผื่อมี่ซีสต์หรือว่ามีก้อนเนื้อที่ผิดปกติ
อื ม ใช
เขาก็สามารถที่จะเจาะออกมาได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปผ่ากรีดเป็นแผลใหญ่โต ก็
อืม
ก็จะปลอดภัยกว่านะครับ
อืมแล้วสรุปสุดท้ายคุณหมอที่ไปรักษาอัลตราซาวด์เขาก็แจ้งว่ายังไง
ก็ ก็แจ้งว่าเป็นแค่ซีสต์อะค่ะ ก็เหมือนที่คุณหมอบอก ก็คือเป็นเรื่องปกติของผู้หญิงที่แบบว่าทุกคนก็มีเหมือนกัน
อืม อืมซึ่งไม่จำเป็นต้องผ่าตัดออก
ไม่จำเป็นค่ะ
ค่ะ
แต่ก็อย่าเพิ่งนอนใจว่าไม่ได้เป็นซีสต์ทุกคนเนาะ บางคนก็อาจจะเป็นก้อนเนื้อจริงๆก็ได้
อืม
ก้อนเนื้อที่ขนาดเกินหนึ่งเซนอาจจะต้องการการเอาชิ้นเนื้อไปตรวจ
อืม อื
อืม หรือก้อนเนื้อที่หน้าตาไม่ค่อยดี
ม
มีหินปูนจับบางครั้ง
อืม
ก็จำเป็นจะต้องเจาะชิ้นเนื้อไปตรวจเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก้อนที่เต้านมก็อย่าไปเหมารวมว่ามันซีสต์หมด
อืม
ไปตรวจดีที่สุดไปอัลตราซาวด์ไปแมมโมแกรมอย่างเงี้ยดีที่สุดนะครับ
ใช่ อาการเสริมหน้าอกเนี่ยไม่ได้ทำให้เราเกิดซีสต์หรือว่าเกิดก้อนเนื้อแต่ก้อนเนื้อเนี่ยเป็นสิ่งปกติที่ร่างกายผู้หญิง
เออ ที่มันเจอได้เนาะ
จะเจอได้เนาะเราก็
ก็จะมีเรื่องของเสริมหน้าอกแล้วบางคนมีก้อนได้
อืม
ก็ถ้า ถ้าไม่ใช่ก้อนที่เต้านม
อืม
ก็จะเป็นก้อนอย่างเช่นต่อมน้ำเหลือง
อืม
มีการอักเสบหรือเปล่าเนี่ยครับหรือว่าก้อนของพังผืดเนาะ
ค่ะ
หรือว่าถ้าฉีดไขมันมันก็อาจจะเป็นก้อนของไขมัน
อืม อา
ได้เหมือนกัน
ซึ่งอันเนี้ยมันถือว่าเป็นข้อดีของการที่เราเข้ามาตรวจกับแพทย์ก่อนถูกไหมเพราะว่าอย่างของคุณของคุณฝ้ายเข้ามาตรวจตอนแรกก็คือไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาอะไร
อ่า
ไม่มีค่ะ
ใช่แต่ว่าถ้าในกรณีที่อย่างปกติในเราตรวจคนไข้อะค่ะคุณหมอในวันที่ปรึกษาอะไรเงี้ยก็มีในเคสที่คุณหมอพบ
อืม ถ้าคุณหมอพบเจอตั้งแต่ก้อนตั้งแต่แรกก็ให้ไปตรวจตั้งแต่แรกนั่นแหละครับ
อืมคุณหมอจะแนะนำยังไงบ้างลองแชร์ให้เพื่อนๆในไลฟ์ฟังดูก่อนเผื่อใครที่เออรู้ตัวว่าเออคลำตัวเองมีก้อนมีอะไรอย่างเงี้ย
ก้อนหรือว่ามีประวัติในครอบครัวคุณแม่หรือยายอะไรนี่เคยมีปัญ ปัญหาเรื่องเกี่ยวกับก้อนเนื้อหรือว่ามะเร็งเต้านมอย่างเงี้ย
อืม
อ่า ไปตรวจมาก่อนเลยครับ ดีตรวจอัลตราซาวด์อย่างเงี้ยมาก่อนนะครับ
อืม ค่ะ
หรือว่าไม่แน่ใจสงสัยทำไมมันตึงไม่เท่ากันอย่างเงี้ยนะ
อืม
หมอก็จะให้ทำอัลตราซาวด์หรือถ้าอายุเยอะนิดนึงก็ทำแมมโมแกรมร่วมด้วยเนี่ยก่อนทำ
ค่ะ อืม ใช
นะ ส่วนหลังผ่าตัดเนี่ยก็สำคัญนะครับ
่
ถ้าเจอตรวจเจอความผิดปกติ
ค่ะ
เช่นบวมไม่เท่ากัน หรือว่ามีก้อนหมอก็ส่งอัลตราซาวด์คนไข้ก็ไปทำ
อา
แล้วก็ได้ผลภายในวันนั้นนั่นแหละครับ หมอก็จะตอบ
อา
ตอบคำถามเขาได้เลยว่าคุณต้องทำอะไรต่อหรือเปล่า หรือแค่กินยาหรือไม่ต้องทำอะไรรอมันหายเอง follow up ต่อไปเรื่อยๆ
อืม
ทุกหกเดือนหรือหนึ่งปีก็เป็นไปได้นะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นเนาะการเสริมหน้าอกที่ดีก็คือเราควรจะเลือกเสริมกับศัลยแพทย์หรือคนที่มีการติดตาม
ควรจะเป็นศัลยแพทย์ อืมศัลยแพทย์ตกแต่งเนี่ยแหละครับ
อืมเพราะว่า
คือ หมอก็เรียนจบทางศัลยแพทย์ทั่วไปเนาะ เขาเรียนทางเต้านม
อืม
มะเร็งเต้านม อะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วนะครับศัลยแพทย์ตกแต่งก็เรียนทางเต้านมอยู่แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเสริมกับหมอที่เป็นหมอเฉพาะทางเนี่ยก็ปลอดภัยครับ เพราะว่าหมอก็จะมีความรู้ในเรื่องของเต้านมจริง ๆดูเรื่อง
อืม
ครบวงจรอะ ไม่ใช่ดูแค่เต้านม อาจจะดูเรื่องของซีสต์หรือมะเร็งเต้านม หรือว่าก้อนที่เต้านมได้อย่าง อย่างถูกวิธีนะครับ
อ่า คุณฝ้ายมีความคิดเห็นยังไงเพิ่มเติมไหมกับเรื่องนี้
ดูที่เสริมอะค่ะ
อืม
แล้วก็ควรจะตรวจเช็กตัวเองก่อน แล้วก็
อืม
อ่า อาจจะไปแบบทำอัลตราซาวนด์หรืออะไรเพิ่มเติม อย่างเงี้ย
ใครที่ดูอยู่นะคะ คิดว่าจะต้องเอาโปรโมชั่นเป็นหลัก หรือเอาซิลิโคนเป็นหลัก อะไรอย่างนี้เนาะ คือเหมือนเป็นการดูแพทย์ว่าความเชี่ยวชาญหรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
ที่การที่เราจะไว้ใจเสริมที่ไหนเนี่ย ดูตรงเนี้ยเป็นหลักจะดีกว่าเนาะ ก็ยังไงวันนี้นะ เราได้ข้อมูลความรู้ในเรื่องของการเสริมไซส์เล็ก ทำออกมาแล้วก็สวยได้ในแบบฉบับของตัวเราคือ
สองร้อยห้าสิบ ซีซีก็มาตรฐานแล้วแหละ
อืม
ตอนนี้ก็ถือว่าพอดีตัวสำหรับคนตัวเล็กอยู่แล้วนะครับอืม
ค่ะ อืมก็ทำออกมาก็สวยขึ้น แล้วก็เป็นยังไงบ้างเราแต่งตัวสนุกสนานขึ้นไหม
ก็รู้สึกแต่งตัวง่ายขึ้นค่ะ จากแต่ก่อนเวลาใส่
อืม
ใส่ชุด ด้วยความที่ว่าหน้าอกไม่เท่ากัน เวลาใส่ชุดชั้นในอีกข้างหนึ่งมันก็จะแบบเปิดออก บางทีเราก้มมันก็จะ จะเห็นข้างในด้วย อย่างเงี้ยค่ะ
อื
แต่พอตอนนี้เราหน้าอกเท่ากัน
ม ค่ะ
แล้วก็เวลาเราใส่ชุด เวลาเราก้มหรืออะไร มันก็แบบดูแบบไม่น่าเกลียด ไม่เห็นแบบ
อืม
ข ข้างในเยอะ
อ่า แล้วก็ที่สำคัญก็คือสวย ไม่ได้โป๊จนเกินไป แล้วก็พอดีตัว
ใช่ค่ะ
อืม
ปลอดภัยในระยะยาว โอเคค่ะ ยังไงวันนี้ขอบคุณคุณหมอ แล้วก็ขอบคุณคุณฝ้ายมากๆเลยนะคะ ที่มาร่วมกันแชร์ประสบการณ์เนาะ เพราะว่าไลฟ์นี้ได้ทั้งความรู้ แล้วก็ได้ทั้งใครที่ตัวเล็กคล้ายๆคุณฝ้ายแล้วอยากเสริมหน้าอก กลัวว่าเสริมเล็กๆเนี่ยมันจะออกมาสวยไหม ก็ดูเคสนี้เป็นตัวอย่างได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ